สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องอามีนาทาโร่นะคะ วันนี้เรามาดูกันว่าไพ่อยากจะบอกอะไรกับคุณนะคะ ขออนุญาตครูบาอาจารย์ทั้งหลายและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายที่ดูแลคนที่เข้ามาชมคลิปอยู่นะคะ ไพ่อยากจะบอกอะไรกับคนที่เข้ามาชมคลิปคะ Queen of Cups แล้วก็ Five of Cups Nine of Swords ตอนนี้สิ่งที่คนที่เข้ามาชมคลิป กำลังเจออยู่ก็คือเจอในสถานการณ์ที่ความยากลำบาก เจอสถานการณ์ที่มีเอ่อเขาเรียกว่าความไม่ได้ดังใจเกิดขึ้นน่ะ แต่คุณก็รู้สึกว่าคุณจะต้องมีความพยายามที่จะ ผ่านสถานการณ์นี้ไปให้ได้ ด้วยความรู้สึกที่คุณแบบมุ่งมั่นมากๆ ที่อยากจะให้มันผ่านความยากลำบากในตอนนี้ให้ไปได้ให้มันผ่านไปได้เร็วๆอ่ะ อาจจะมีความใจร้อนเกิดขึ้นในช่วงนี้นะคะไพ่อยากจะบอกว่า คุณเป็นคนที่มีพื้นฐานความใจเย็นอยู่ คุณเป็นคนที่มีพื้นฐานเป็นคนที่เข้าอกเข้าใจผู้อื่นอยู่ เข้าอกเข้าใจสถานการณ์รอบข้างอยู่ แต่บังเอิญว่าความยากลำบากหรือเหตุการณ์ที่ มีบางสิ่งบางอย่างที่ไม่ได้ดั่งใจคุณอ่ะ มันทำให้คุณรู้สึกว่าช่วงนี้คุณรู้สึกใจร้อน อาจจะ มีอารมณ์ที่ที่ขึ้นขึ้นอยู่บ้างในช่วงนี้ อาจจะมีความรู้สึกว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันเหมือนไม่ได้ดั่งใจเลยเนาะ สถานการณ์ตอนนี้ที่คุณเจออยู่ แล้วไพ่อยากจะแนะนำอะไรกับคุณคะ ไพ่อยากจะแนะนำอะไรกับคนที่เข้ามาชมคลิปคะ Temperance Four of Swords แล้วก็ Page of Swords ไพ่อยากจะบอกกับคุณว่าสถานการณ์ที่คุณเจออยู่เนี่ย ยังไงเดี๋ยวมันก็จะต้องผ่านพ้นไปได้แน่นอน แต่สิ่งที่คุณจะต้องทำอันดับแรกเลยก็คือคุณจะต้องปรับตัวก่อน สถานการณ์ที่คุณเจอมันอาจจะเป็นอะไรที่ทำให้คุณรู้สึกหงุดหงิดบ้าง ทำให้คุณรู้สึกอารมณ์เสียบ้าง ยังไงซะคุณก็จะต้องปรับว่าเออสถานการณ์นี้ถ้าถ้าคุณได้เจอแล้วมันก็เหมือนว่าเป็นประสบการณ์ในชีวิตประสบการณ์หนึ่งที่ทำให้คุณจะต้องปรับเรื่องอารมณ์ ปรับเรื่องความรู้สึก ปรับสมดุลให้ให้กับเรื่องที่คุณเจอให้มันอยู่ในสมดุลให้อยู่ในสมดุลที่ balance กันมากที่สุด ก็คือไม่ให้มัน คล้ายๆว่าไม่ให้อารมณ์ของคุณอะดิ่งสูงเกินไปหรือว่าทำให้อารมณ์ของคุณอะ drop ลงล่างจนเกินไป ยังไงก็แล้วแต่ให้คุณมีสติปัญญา ในการคิดในการไต่ตอง ต้องคิดใหม่ว่าเออเรื่องนี้ควรแก้ไขปัญหาแบบไหน ต้องมีความใจเย็น ต้องมีความเขาเรียกว่ามีเหตุมีผลในการตัดสินใจที่จะทำอะไรก็แล้วแต่ที่คุณเจอเนี่ย ให้อยู่ในพื้นฐานของการมีสติ เพราะว่าสี่ดาบก็คือการมีสติ การมีสติการปล่อยวางกับสถานการณ์ที่ไม่ได้ดั่งใจ เพราะเดี๋ยวมันก็จะผ่านพ้นไป ดังนั้นถ้าเราอยู่เหนือเหตุ อยู่อยู่เหนือสถานการณ์เนี่ย มันก็จะทำให้คุณมองเห็นว่าคุณจะต้องแก้ไขปัญหาในรูปแบบไหน แต่ถ้าคุณปล่อยให้สถานการณ์มันครอบงำจนทำให้ความรู้สึกของตัวเราเองเนี่ย มีความรู้สึกว่ามันมันหงุดหงิดง่ายใจร้อน ตรงนั้นน่ะไม่ใช่เรื่องที่ไพ่อยากจะแนะนำไพ่อยากจะให้คุณปรับให้คุณมีสมาธิมากขึ้น ให้คุณมีสติปัญญามากขึ้น แล้วก็มีความนิ่งมากขึ้น แล้วก็ไพ่ใบนี้ Page of Swords ก็คือว่าคุณจะต้องคิดไต่ตองแล้วว่าเออเรื่องนี้มันเกิดเพราะอะไร มันควรที่จะแก้เพราะอะไร ให้เวลา ให้เวลากับตัวเอง ให้เวลากับคนรอบข้าง ให้เวลากับสถานการณ์ที่คุณเจอ อย่าใจร้อนจนเกินไปนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างสามารถแก้ไขได้ แล้วก็ควรที่จะปรับ ปรับสมดุลให้กับเรื่องต่างๆที่มันเข้ามาในตัวเอง ไม่ให้มันอยู่ในอารมณ์หรือสถานการณ์ที่มันดิ่งจนเกินไป เพราะทุกสถานการณ์ที่คุณเจอ มันล้วนมีข้อดีข้อเสียเสมอ ข้อดีข้อเสียอยู่ในนั้นเสมอ เพียงแค่ให้คุณคิดไต่ตองให้ดีว่าควรแก้ไขปัญหาแบบไหนนะคะ แล้วก็เรามาดูคำแนะนำจากไพ่ยานาโลกนะคะ คำแนะนำ จากไพ่ยานาโลกสำหรับคนที่เข้ามาชมคลิปนี้นะคะ ขอหนึ่งใบนะคะ เอ่อใบนี้คุณได้นี่ ในตอนนี้คุณอาจจะมีภาระ ที่จะต้องเคลียร์เยอะค่อนข้างเยอะค่อนข้างหนัก อาจจะเป็นเอ่อ คุณอาจจะเป็นหัวหน้าครอบครัว หรือคุณอาจจะกำลังสร้างเนื้อสร้างตัวอยู่ กำลังผ่อนบ้านผ่อนรถหรือมีเอ่อ เขาเรียกว่ามีหนี้สินที่จะต้องเอ่อที่จะต้องหาเงินมาหล่อเลี้ยงตรงนี้ คุณก็รู้สึกว่ามันอาจจะเหนื่อย มันอาจจะหนัก มันอาจจะทำให้คุณรู้สึกว่า หงุดหงิด อาจจะไม่ได้อยู่ในสถานการณ์ที่ที่ที่สมดุลเท่าไหร่อ่ะอาจจะมีรายจ่ายมากกว่ารายได้ที่คุณได้รับมาก็อาจจะเป็นไปได้นะคะ ตรงนี้ก็ให้คุณใจเย็นๆอย่างที่ไพ่บอกนะคะ แล้วก็อีกหนึ่งใบนะคะสำหรับไพ่ยานาโลกอยากจะแนะนำอะไรเพิ่มเติมอีกหนึ่งใบนะคะ เอ่อปรับตัว อย่างที่บอกไปก็คือการปรับ การปรับอย่างน้อยอ่ะคุณจะต้องมีการปรับ คุณจะต้องเข้าใจเลยว่าเอ่อตอนนี้รายได้ถ้าถ้าถ้าเป็นเคสของค่าใช้จ่ายหรือการเงิน คุณจะต้องทำความเข้าใจก่อนว่า ตอนนี้ รายได้ของคุณมีเท่าไหร่ แล้วคุณควรที่จะมีรายจ่ายเท่าไหร่ ตรงนี้ให้ทำให้ทำเอ่อเขาเรียกว่าทำบัญชีก็อาจจะเป็นไปได้ ถ้าถ้าเป็นทางด้านการเงิน แต่ถ้าเป็นทางด้านความรู้สึกหรืออารมณ์หรือสถานการณ์อื่น ก็ให้คุณปรับทำความเข้าใจกับสิ่งที่คุณเผชิญอยู่ สิ่งที่คุณเป็นอยู่ อย่างที่แม่หมอบอกไปว่าในดีมีเสียในเสียมีดี ก็คือในทุกสถานการณ์มันจะมีทั้งข้อดีและข้อเสีย ให้คุณมองสถานการณ์นั้นให้ดีว่าเออข้อดีมันคืออะไร ข้อเสียมันคืออะไร และตรงนี้คุณก็สามารถที่จะปรับให้เข้ากับสถานการณ์นั้นได้ นะคะ และขออีกหนึ่งใบนะคะ เป็นการแนะนำเพิ่มเติมอีกหนึ่งใบนะคะ คำแนะนำเพิ่มเติมอีกหนึ่งใบคือไปไหนไม่ได้ สำหรับพลังงานที่เข้ามาชมคลิปเรามองว่า คุณรู้สึกเหนื่อยเนาะคุณรู้สึกเหนื่อยคุณมีความรู้สึกว่าทำไมชีวิต มัน อาจจะยุ่งยากจังอะไรแบบนี้ใช่ไหม ก็ไพ่อยากจะแนะนำว่าทุกสิ่งทุกอย่างเลยที่คุณเจออยู่ในตอนนี้คุณจะต้องทำความเข้าใจ คุณจะต้องปรับตัวให้ได้กับสถานการณ์ที่คุณเจอแล้วก็แก้ไขกับปัญหาไปทีละเปาะทีละเปาะทีละเรื่องถ้าปัญหา มันมาในรูปแบบนี้คุณก็คุณก็จะต้องทำตัวแบบนี้ถ้าปัญหามาในรูปแบบนี้คุณก็จะต้องทำตัวแบบนี้นี่เขาให้คุณปรับตามสถานการณ์ ปรับตัวตามสถานการณ์แต่อย่าตกอยู่ในสถานการณ์นั้นโดยให้สถานการณ์ครอบงำชีวิตคุณเข้าใจใช่ไหมคะคุณต้องควบคุมสถานการณ์อย่าให้สถานการณ์ควบคุมคุณ ตั้งสติให้ดีมีสมาธิในการแก้ไขปัญหาทุกปัญหามีทางออกเสมอแล้วคุณจำไว้ว่าทุกปัญหาที่คุณเจอวันหนึ่งมันจะผ่านไป บางครั้งถ้าคุณรู้สึกว่าตัวคุณเองแก้ไขไม่ได้คุณก็จะต้องปรับตัวให้อยู่ในสถานการณ์นั้นให้ได้ แล้วปล่อยให้เวลาเป็นเครื่องจัดการคุณต้องทำให้ดีที่สุดเท่าที่คุณทำได้ต้องทำให้ดีที่สุดเท่าที่คุณทำได้นะคะ เราอย่าเพิกเฉยต่อสถานการณ์แต่เราต้องทำความเข้าใจกับสถานการณ์นั้นนะคะ อย่าวิตกกังวลจนมากเกินไปจนทำให้คุณทำอะไรไม่ได้เลยเพราะความวิตกกังวลจะสามารถทำให้ตัวของคุณเองเนี่ย ตัดสินใจหรือแก้ปัญหาอะไรไม่ได้เลยคุณจะโดนสถานการณ์ความเครียดครอบงำไว้ ยังไงซะคุณจะต้อง ทำความเข้าใจกับสถานการณ์และค่อยๆแก้มันไปทีละเปาะค่อยๆปรับไปทีละเปาะ ถ้าไพ่ออกมาแบบนี้แสดงว่าคุณจะต้องแก้ไขได้แต่ต้องให้เวลานิดนึงนะคะ แล้วเรามาขอพรจากไพ่ยานโลกนะคะ ว่า สถานการณ์นี้จะผ่านไปได้ด้วยดี อย่างไงคะ ขอให้ไพ่ให้พรด้วยนะคะเพื่อเป็นกำลังใจ ถ่ายทอดวิชา ก็คือสิ่งที่พี่ไอสิ่งที่ไพ่อยากจะ ให้พรคุณเลยก็คือว่า นี่แหละมันเป็นบททดสอบมันเป็นการเรียนรู้มันเป็นการเรียนรู้ ประสบการณ์หนึ่งในชีวิตของคุณวันหนึ่งคุณจะถ้าคุณผ่านสถานการณ์นี้ไปได้คุณจะสามารถที่จะ บอกคนรอบข้างได้บอกลูกบอกหลานได้หรือบอกเพื่อนฝูงได้ให้คำแนะนำคนอื่นได้หรือแม้กระทั่ง นี้สามารถที่จะกลับมาสอนตัวคุณเองได้ในอนาคตข้างหน้าว่าคุณเคยเจอมาแล้วคุณเคยผ่านมันมาได้ด้วยด้วยแบบไหนด้วยเหตุผลใดตรงนี้แหละเป็นการเรียนรู้ใหม่เป็นประสบการณ์ใหม่ในชีวิตอย่าให้ปัญหา มันเข้ามาครอบงำอย่าคิดว่าสิ่งที่คุณเจอคือปัญหาหนัก แต่ให้คุณคิดว่าสิ่งที่คุณเจอคือการเรียนรู้ใหม่ คือประสบการณ์ใหม่ที่จะทำให้คุณได้เรียนรู้ แล้วก็เอามาปรับใช้ในชีวิตประจำวันหรือปรับใช้ในชีวิตในอนาคตข้างหน้าถ้าคุณได้เจอสถานการณ์นี้อีกคุณก็จะเป็นคนที่อยู่เหนือสถานการณ์อยู่เหนือปัญหานะคะก็ยังไงก็ขอให้คุณมีความสุขมากๆผ่านพ้นต่ออุปสรรคและปัญหาที่คุณเจอนี้ไปได้ด้วยดีแม่หมอคิดว่าทุกคนจะต้องผ่านสถานการณ์ทุกๆสถานการณ์ไปได้เพียงแค่ใช้เวลาสักหน่อยหรือให้เวลากับสถานการณ์นั้นหน่อยปรับสมดุลให้กับตัวเองนั่งสมาธิบ้างทำให้ใจได้ผ่อนคลายบ้างสติปัญญาอาจจะเกิดขึ้นจากสมาธิก็ได้นะคะขอบคุณมากค่ะ